จากกระแสข่าวคึกโครมเกี่ยวกับความร้อนแรงเรื่องการวางยานักมวย
กินแล้วจะอ้วก
ทำให้รายการเรื่องนี้ถึงไหนต้องเข้าไปสืบค้นหาแรงจูงใจในกระบวนการการวางยาในครั้งนี้ซึ่งกระต่ายขาวก็เป็นหนึ่งในนักมวยที่ถูกวางยา และกระแสความแรงก็ยังไม่จบเท่านั้นเพราะอีกไม่กี่เดือนต่อมาเพชรอู่ทองและเสกสรรแห่งค่ายอขวัญเมืองก็ถูกกระทำเช่นเดียวกันไปติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันครับ และจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชมทำให้กลายเป็นข่าวโด่งดังขึ้นมาในวงการมวยไทยนั่นเองนะครับและจากกรณีนี้ครับไม่ได้ส่งผลร้ายต่อครอบครัวของนักมวยเพียงอย่างเดียวนะครับยังส่งผลเสียต่อร่างกายของนักมวยอีกด้วยครับในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องกระต่ายขาวนะครับยอดนักมวยที่ถูกวางยานั่นเองครับไปพูดคุยกับน้องเขากันครับว่าตอนนี้ร่างกายของน้องเขาเป็นยังไงบ้างและตอนนี้เขาพร้อมขึ้นชกครั้งหน้าแล้วหรือยังครับติดตามพร้อมๆกันครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องกระต่ายขาวนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่นั่นก็คือคุณพ่อของน้องกระต่ายขาวคุณพ่อรถนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นคนดูแลน้องกระต่ายขาวมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้องกระต่ายขาวกันครับ เอ่อน้องกระต่ายขาวครับวันนั้นนี่เราจะขึ้นชกกับใครชกที่ไหนแล้วก็ชกรุ่นอะไรครับ
ต่อยกับคมเพชร สอยิ่งเจริญการช่างครับ น้ำหนักร้อยปอนด์ครับ สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ
อืมทีนี้วันนั้นที่เราโดนไปเนี่ยอาการของเราเป็นยังไงบ้างครับน้องกระต่ายขาว
อ๋อ อุจจาระไม่หยุดเลยครับ แล้วก็นอนไม่หลับ กินแล้วจะอ้วกครับ
อืมยังมีอย่างอื่นอีกไหม
มีครับ
อืมอย่างเช่นอะไรบ้างครับอาการ
ฉี่ครับ
อืม เยอะไหมครับวันนั้น
หลายรอบเลยครับ
อืมอาการของน้องเขาตอนนั้นแย่สักแค่ไหนครับคุณพ่อ
ตอนนั้นตาตาตะโกนข้าวกินไม่ได้ แล้วก็ไปชักอยู่ที่โรงพยาบาล
วันนั้นน้องกระต่ายขาวได้ขึ้นชกหรือเปล่าครับ
ไม่ครับเขาตัดออกเลยครับเขาไม่ให้ชกเลย เพราะมวยมันต่อยรอบบ่าย ปกติยาพวกนี้เขา ผมได้ยินมาว่ามันจะออกฤทธิ์ช้ามันจะไปออกฤทธิ์ช่วงที่เราต่อยพอดีอ่ะแต่ทำให้เราหมดแรงช่วงที่เราต่อยพอดีอ่ะ ถ้าชกไปนะโดนไล่แล้วโดนตัดสิทธิ์อีกปีหนึ่งด้วยห้ามชก เขาหาว่าชกไม่เต็มที่
หาว่าล้มมวยอะไรอย่างนี้
ล้มมวยโดนปรับอีกแสนหนึ่งอ่ะ
ทีนี้ทางฝั่งของคดีครับตอนนั้นมีใครเป็นคนพาเราไปดำเนินคดี
มีทางนายสนามเขาจัดการให้หมดเลยครับ
ตอนนั้นเราตั้งใจมากไหมเพราะว่าเราซ้อมมานานที่จะ
ตั้งใจครับ แก้มือเลยครับวันนั้น
เคยชกกันมาก่อน
เคย
ทีนี้ครับพอหลังจากที่น้องเขาโดนวางยาเนี่ยเราก็มีการเอาน้องเขาเนี่ยไปชกมวยอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราก็รู้ลึกๆแล้วว่าน้องอาจจะแพ้เพราะว่าร่างกายของน้องไม่สมบูรณ์ตรงนี้พอเห็นน้องเขาแพ้เนี่ยเพราะว่าร่างกายน้องเขาไม่สมบูรณ์เนี่ยในความเป็นพ่อเนี่ยคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับเขา ครับ ครับ ก็ก็ก็เสียใจครับ เสียใจ <laughs> นึกภาพตอนที่เขาไอ้นี่ยังไม่โดนเขาก็ต่อย เต็มที่สู้เต็มที่ครับ ครับเขาก็เป็นความหวังของครอบครัวครับ หาเงินช่วยพ่อช่วยแม่ครับ จากค่าตัว หมื่นสองแล้วก็ <laughs> เหลืออยู่สองพันสามพันอย่างเงี้ยครับก็รายได้ก็ลดลงมารู้สึกรู้สึกนึกถึงคนวางเลยครับว่าเสียใจมากเลยไม่น่ามาวางเลย เพราะผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันมันมันต้องแพ้อยู่แล้วแหละ แต่ก็เกิดเขาเรียกก็ต้องต่อย
เนี่ยครับนี่ก็เป็นกรณีของน้องกระต่ายขาวนะครับซึ่งตอนนี้ครับทางฝั่งของคดีเองเนี่ยก็ยังไม่จบนะครับยังจะต้องมีการขึ้นศาลกันต่อไปอีกนะครับเดี๋ยวต่อไปครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาไปพูดคุยกับทางตำรวจครับว่าคดีของน้องกระต่ายขาวตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับร้อยตำรวจโทพงศภัคพลอันเท้านะครับซึ่งเป็นร้อยเวรเจ้าของคดีของน้องกระต่ายขาวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เขากันครับ สวัสดีครับพี่ครับ ก่อนอื่นต้องถามก่อนครับว่าคดีของน้องกระต่ายขาวนี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็เริ่มต้น มีเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนา
ครับ
อ่าก็ทางพนักงานสอบสวนสน.บางเขนก็ได้รับแจ้ง ว่ามีเหตุวางยานักมวยที่สนามมวยลุมพินี
ครับ
อ่า เราก็เดินทางไปตรวจสอบก็เบื้องต้น ก็พบเจ้าหน้าที่และก็ตัวผู้ต้องหาที่ให้การ ว่าได้วางยานักมวย
ครับ
ผู้ต้องหาที่หนึ่งเนี่ยก็ชื่อเอกชัยเอี่ยมวิจารณ์
ครับ
เอกชัยเอี่ยมวิจารณ์ก็ ให้ข้อมูลกับเจ้าที่ ของทางสนามมวยลุมพินีนะแล้วก็ให้ ให้ข้อมูลกับทางเจ้าที่ตำรวจมาว่า ได้เป็นคนร่วมมือกันวางยานักมวยจริงได้ร่วมมือกับนายอีกคนหนึ่งเป็นผู้ต้องหาที่สองก็คือนาย
ครับ
อนันต์รอดเอี่ยม
ครับ
ซึ่งออกหมายจับไว้แล้ว
ครับทีนี้ครับพี่ครับเอ่อรูปแบบในการลงมือของเขานี่เป็นยังไงครับ
คือตัวผู้ต้องหาเนี่ย จะ ใช้ขวดสปอนเซอร์เครื่องดื่มเนี่ยเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
ครับ
จะเปิดจะเปิดจุกสปอนเซอร์ก่อนเปิดฝาแล้วก็นำตัวยา ตัวยาเนี่ยจะเป็นตัวยา ประมาณว่าให้ขับปัสสาวะอ่า
แล้วเขาเอาไปวางไว้
อ่าก็คือให้ผู้ต้องหาที่หนึ่งก็คือเอกชัยเนี่ยเป็นคนเอาไปวางไว้ในร้านสะดวกซื้อหรือร้านที่ใกล้กับสนามมวย วางเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นคน คอยดูต้นทางว่า นักมวยคนไหนหรือแม่นักมวยหรือญาตินักมวยที่มาซื้อสปอนเซอร์คือขวดที่ที่ที่ทำตำหนิไว้เนี่ยเอาไปให้นักมวยคนไหนดื่ม อ่าอย่างเช่นกระต่ายขาวในแม่เขามาซื้อ แม่เขามาซื้อสปอนเซอร์ไปขวดหนึ่งดื่มเสร็จเรียบร้อยก็กระต่ายขาวบอกมีอาการขมแต่ก็ไม่ได้เอะใจติดใจอะไร
คือความจริงแล้วทางคนร้ายเองเนี่ยอยากลงมือกระต่ายขาวไหมครับหรือว่าอยากลงมือนักมวยคนอื่น
ไม่ไม่ไม่ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นกระต่ายขาวหรือนักมวยจะเฉพาะเจาะจงจะต้องเป็นนักมวยที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่เขาเขาเอาขวดสปอนเซอร์เนี่ยที่เขาได้วางยาไปเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นใคร นักมวยคนไหนไปดื่มก็ได้แล้วเขาจะไปแทงฝ่ายตรงข้าม
ทีนี้ถ้ามาพูดถึงบทลงโทษสำหรับกรณีนี้ครับมีบทลงโทษร้ายแรงแค่ไหนครับ
บทลงโทษมันเป็นบทเฉพาะการของ พระราชบัญญัติกีฬามวย
ครับ
ปีสองห้า สองห้าสี่สองเนี่ยจะเป็นบทที่ลงโทษหนักกว่าโทษทางอาญา ก็คือโทษทางอาญามีการปลอมปนอาหารเหมือนกัน อัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปี ครับแต่โทษของพรบกีฬามวยจะหนักกว่าคืออัตราโทษไม่จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
ก็คือกรณีของกระต่ายขาวนี่คือใช้โทษตัวเดียว
ใช้โทษตัวนี้เลยครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากครับสำหรับข้อมูลครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะครับว่ากรณีอย่างนี้นะครับคนที่จะทำการวางยาเองเนี่ยก็ต้องคิดก่อนทำนะครับเพราะว่าอาจจะส่งผลเสียต่อนักมวยแล้วก็ส่งผลเสียต่อวงการมวยด้วยนะครับและอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าคดีของน้องกระต่ายขาวเนี่ยก็ไม่ใช่คดีแรกครับเมื่อเร็วๆนี้ยังมีเหตุการณ์วางยานักมวยเกิดขึ้นมาอีกนะครับซึ่งก็สร้างความสั่นสะเทือนให้กับวงการมวยไทยเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามพร้อมๆกันครับ
คือการวางยาเนี่ยมันแพร่ระบาดมานานแล้ว
ครับ
แต่ว่า กลไกในการวางแผนวางงานนี่เป็นกระบวนการที่มากขึ้น
เสียใจจริงๆครับในถ้าวงการมวยมีอย่างนี้ผมก็เสียใจมากครับ
และจากที่เราเห็นเมื่อช่วงที่แล้วนะครับอาจจะทำให้ใครหลายๆคนคิดว่าการวางยานักมวยนั้นสามารถทำได้โดยง่ายนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วเป็นเรื่องที่ยากมากครับเพราะแต่ละค่ายมวยเองก็มีมาตรการในการดูแลนักมวยของตนนะครับและยิ่งมีเหตุการณ์การวางยานักมวยเกิดขึ้นก็ยิ่งทำให้ค่ายมวยต่างๆนั้นมีมาตรการในการดูแลที่เข้มข้นเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือค่ายสอสมหมายครับถ้าอยากรู้ว่าเขามีมาตรการดูแลนักมวยที่เข้มข้นมากแค่ไหนไปติดตามชมพร้อมๆกันในช่วงนี้ครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับที่สำคัญครับเราอยู่กับคุณพี่สุนทรครับซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลนักมวยของค่ายสอสมหมายนั่นเองนะครับสวัสดีครับพี่สุนทรครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอถามพี่สุนทรก่อนครับว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์วันนั้นเหตุการณ์วางยาในครั้งนั้นทางค่ายของเรามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ก็ เหตุการณ์ครั้งที่แล้วเนี่ยมันเกิดที่ ค่ายสจวิชิตเมืองแปดริ้ว ตอนนี้ทางค่ายเราเนี่ยปรับปรุงเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาฝึกซ้อมที่ย่านบางกะปิแล้ว
ครับ
การดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ก็อาจจะเข้มงวดขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าการระมัดระวังเนี่ย ก็คงจะให้ผู้ควบคุมเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกจากหนึ่งคนนี่จะเป็นสองถึงสามคนที่พานักมวยไปชกแต่ละครั้ง
ครับ จุดแรกที่เราสงสัยว่าเขาโดนวางยานั่นก็คือจุดไหนครับ
คือจุดแรกนี่ร้านสะดวกซื้อ ที่ตรงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแห่ง
ครับ
เมืองแปดริ้วนะครับแต่ตอนนี้ผลการพิสูจน์และก็การดูกล้อง ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาดำเนินการเนี่ย ก็มีหลักฐานแน่ชัดแล้วว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมาจากร้านสะดวกซื้อ เพราะจากดูกล้องวงจรปิดแล้วก็มี ผู้ต้องสงสัยสองคน เข้าไปก่อนหน้านั้นซึ่งไปที่ตู้แช่ และมีการกระทำที่ว่า เอา เครื่องดื่มไปสับเปลี่ยน
ครับ
มีการออกหมายจับแล้ว
ทำไมนักมวยของเราถึงถูกวางยาล่ะครับคุณพี่สุนทรครับ
คือการวางยานี่มันแพร่ระบาดมานานแล้ว
ครับ
ก็ ส่วนมาก ขบวนการนี้ก็จะจับจ้องมองว่าค่ายไหนเนี่ยมีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง ซึ่งเขาจะได้มากระทำการวางยา
ทีนี้เป็นไปได้ไหมครับว่านักมวยของเรามีค่าตัวที่แพงด้วยแล้วก็ชกรายการที่แบบ ดังๆมีคนให้ความสนใจเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ถ้าสองตัวสองนักมวยสองคนนี้ถ้าขึ้นชกได้นี่ วงการพนันหรืออะไรต่างๆที่อยู่ในวงการมวยเนี่ยที่สามารถพนันกันได้เนี่ยมีวงเงินสูงเป็นหลักล้านนะครับถ้าทำสำเร็จแล้วก็คง มีรายได้มากพอสมควรก็เลยเลือกกระทำ
แสดงว่าสองคนนี้ก็มีชื่อเสียง
มีชื่อเสียงในวงการมวยเป็นเรียกระดับซุปเปอร์สตาร์พอสมควร
แต่สุดท้ายแล้วก็
คือเหมือนกับว่า เด็กเนี่ยอาจจะทานยา มากเกินไปหรือไม่ก็ ยาผสมมาออกฤทธิ์เร็วเกินไปทำให้ไม่ได้ขึ้นชก ถ้าขึ้นชกแล้วจะ เสียชื่อเสียงแล้วก็ คนที่ศรัทธาเนี่ยอาจจะสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก ที่ที่จะไป หวังผลในด้าน
ครับ
การพนันครับ
ทีนี้การวางยาเนี่ยที่อย่างที่เรารู้กันมันมีมานานแล้วทีนี้เราเขาได้มีการเปลี่ยนรูปแบบมาไหมครับว่าจากจากอดีตที่เป็นรูปแบบไหนแล้วก็มาถึงปัจจุบันนี้ยังเป็นรูปแบบเดิมอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ย
ก็คล้ายๆกันส่วนมากจะผสมทางเครื่องดื่มซึ่งเป็นน้ำ
ครับ
แต่ว่า กลไกในการวางแผนวางงานนี่เป็นกระบวนการที่มากขึ้น
ครับทีนี้ในฝั่งของทางนักมวยเองเนี่ยเรื่องอาหารการกินก็เป็นส่วนสำคัญตัวนี้เรามีการดูแลยังไงบ้างครับ
ที่ค่ายที่บางกะปิ
ครับ
ทางสสมหมายและอขวัญเมืองเขากำชับเรื่องนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วครับแล้วก็มีหลักการ ที่ให้ทั้งเทรนเนอร์แล้วก็ผู้ควบคุมดูแลเรื่องอาหารเครื่องดื่มอะไรต่างๆการบำรุงร่างกายนักมวยต่างๆนี้มานานแล้ว
อย่างเช่นเครื่องดื่มอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อจากที่ไหนครับจากห้างที่ได้รับมาตรฐาน
คือมันมีห้างใกล้ๆอยู่แล้วสองห้างดังเราก็จะไปซื้อมาเก็บไว้ แล้วก็จะมา ใช้ตู้แช่ซึ่งอยู่ในออฟฟิศ นะครับซึ่งมีกุญแจ ไม่สามารถคนนอกเข้าออกได้เราก็จะเวลาชกตอนเช้าเราก็จะ นำเครื่องดื่มนี้ออกไปให้นักมวยไปทานหลังข้างนอก
ครับทีนี้วันนี้ทางฝั่งของนักมวยของเรานั่นก็คือเสกสรรวันนี้มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับที่จะขึ้นชก
คือผมคิดว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่านะครับคือเรายังไม่รู้ว่าเวลาชกเนี่ยจะเต็มร้อยเหมือนเดิมไหมว่าร่างกายเขาจะเหมือนเดิมไหมแต่ที่การฟิตซ้อมมาเนี่ยเราคิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับ
โอเคครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทางเสกสรรวันนี้ด้วยนะครับนะครับและต่อไปครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับนักมวยอีกท่านหนึ่งครับที่โดนวางยามาเหมือนกันนั่นก็คือเพชรอู่ทองนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับและอยู่ข้างหลังผมนี้นั่นก็คือเพชรอู่ทองนะครับนักมวยที่โดนวางยามาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับเขากันครับว่าความรู้สึกตอนนั้นเขาเป็นยังไงบ้างตามมาเลยครับ เพชรอู่ทองครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยตอนนี้
กำลังเตะกระสอบครับ
เตะกระสอบใช่ไหมเตะแรงไหม
ครับ ก็ใช้ได้
ลองเตะช่างภาพดูสักทีไหมล้อเล่นวันนี้มาถามว่าพูดคุยกันว่าวันนั้นตอนที่เราโดนวางยาในความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็เสียใจครับที่ไม่ได้ขึ้นชกด้วยครับแล้วก็
อืม
เสียความรู้สึกครับที่คนกระทำวางยาด้วย
อาการตอนนั้นเป็นยังไง
ก็วูบครับ
อืม
วูบลงในนี้ก็เหงื่อออกก่อนที่จะเป็นลมก็มีเหงื่อออกไหลออกมา
อืม
แล้วก็วูบเลยครับ
วันนั้นเราเป็นอาการยังไงเรา ถ่ายปวดฉี่ปวด
สิบเอ็ดสิบสองครั้งครับ
อืมฉี่ไปสิบเอ็ดสิบสองครั้งเลยเหรอ
ครับ
อืมเรารู้ตัวไหมว่าเราโดนวางยามา
รู้ครับเพราะว่าไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนแล้ว
อืม พอก่อนก่อนที่เราจะซ้อมไปชกครั้งนั้นเนี่ยเราซ้อมหนักไหมกี่วัน
ก็ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมหนักมาก
เก็บตัวดีด้วยครับ
อืม แต่สุดท้ายแล้วก็
ไม่ได้ชกครับ
ไม่ได้ชก ฝากถึงคนที่เขากระทำกับเราหน่อยสิ
ก็ ไม่น่าทำกับผมเลยครับ
พูดเลยพูดเลย
ผมเสียใจจริงๆครับในถ้าวงการมวยมีอย่างนี้ผมก็เสียใจมากครับ
คุณผู้ชมครับแล้วหลังจากนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราต้องมาพิสูจน์ดูว่าเพชรอู่ทองเนี่ยหลังจากที่เขาโดนวางยาเนี่ยกำลังวังชาของเขาจะ ยังคงคงที่หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพิสูจน์ให้ดูเดี๋ยวผมจะขอซ้อมกับนี่แหละครับเพชรอู่ทองเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างผมก็เองก็กลัวเละเหมือนกันแต่ก็ต้องสู้นะออมมือนิดนึงนะเออไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะครับว่าตั้งแต่ที่โอ๊ย อย่างที่บอกนะครับเขายังไม่หยุดนะครับเขายังจะย้ำผมอีกนะครับเพราะอย่างที่บอกครับอย่างเพชรอู่ทองเนี่ยนะครับอย่างที่เราเห็นก็คือตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาเองเนี่ยจะถูกวางยามาก่อนนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยก็ยังคงที่คงเดิมนะครับเรียกได้ว่าหมัดหนักเหมือนเดิมเลยนะครับยังไงก็ทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพชรอู่ทองด้วยนะครับที่จะให้กลับมา ชกขึ้นชกแล้วก็กู้ศักดิ์ศรีกลับมาไวๆนะครับในช่วงนี้ครับเราก็เห็นแล้วนะครับว่าทางค่ายสอสมหมายเองนะครับมีมาตรการในการดูแลนักมวยภายในค่ายอย่างเข้มข้นมากๆเลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะตามนักมวยที่ชื่อเสกสรรนะครับไปที่สนามมวยราชดำเนินเลยครับเพื่อที่จะไปดูว่าเมื่อถึงสนามแล้วทางค่ายสอสมหมายเองจะมีมาตรการดูแลนักมวยยังไงครับเดี๋ยวติดตามพร้อมๆกันในช่วงหน้าครับ
ถ้าวางยาสำเร็จ กระแสการเล่นนี่ นับล้านบาทในสนามนี่มากกว่าล้านบาทนะฮะ ถ้าวางยาสำเร็จ กระแสการเล่นนี่ นับล้านบาทในสนามนี่มากกว่าล้านบาทนะฮะ
และสำหรับช่วงนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูครับว่าอะไรที่เป็นแรงจูงใจให้เกิดการกระทำแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับและหากมีการวางยานักมวยแบบนี้ต่อไปจะส่งผลกระทบต่อวงการมวยไทยยังไงบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยครับ
So dance alone to the beat of your heart. Hey, young blood, doesn't it feel like our time is running out? I'm gonna change you like a
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เราก็เข้ามายังสนามมวยนะครับเวทีราชดำเนินนั่นเองครับเราอยู่ที่ห้องแต่งตัวของนักมวยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับบรรยากาศที่ในห้องแต่งตัวนักมวยนะครับอย่างที่สังเกตเห็นนะครับก็นักมวยนะครับก็จะมีการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่จะขึ้นชกนะครับโดยการนี่แหละครับก็จะมีการทาน้ำมันมวยนะครับเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อนะครับพร้อมที่จะขึ้นชกนะครับแล้วก็รอเวลาครับที่จะเรียกให้ออกไปชกนะครับแต่สิ่งที่สังเกตเห็นได้นะครับเห็นสังเกตเห็นได้ชัดนั่นก็คือว่า นักมวยเนี่ยนะครับแต่ละคนจะอยู่กับพี่เลี้ยงครับซึ่งพี่เลี้ยงเนี่ยก็จะคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ที่สังเกตเห็นอีกนะครับก็ไม่มีคนนอกครับที่จะสามารถเข้าไปคุยกับนักมวยได้ครับ
Whoa, Black Betty, bam a lamb. Whoa, Black Betty, bam a lamb. Black Betty and a child, bam a lamb. The damn thing go on, bam a lamb.
นี่นะครับคุณผู้ชมก็คือพี่เสกสรรนะครับอขวัญเมืองนั่นเองนะครับซึ่งจะขึ้นชกเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับตอนเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับจากการที่สังเกตนะครับตอนนี้พี่เขาก็วอร์มร่างกายพร้อมเรียบร้อยครับที่จะขึ้นชกนะครับซึ่งเดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเกาะติดที่สนามครับเดี๋ยวไปชมครับแล้วก็ร่วมให้กำลังใจพี่เขาด้วยครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือบรรยากาศข้างในบริเวณสนามมวยราชดำเนินนะครับตอนนี้บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความคึกคักนะครับซึ่งวันนี้จะมีการชกทั้งหมดเก้าคู่และคู่ที่เรารอคอยอยู่นั่นก็คือคู่ของเสกสรรอขวัญเมืองนะครับจะพบกับเพชรมรกตวสังประภัยนั่นเองนะครับซึ่งจะชกเป็นคู่ที่เจ็ดครับ จากที่ผมสังเกตเห็นนะครับบรรดาผู้ชมที่อยู่ในสนามมีการส่งสัญญาณสำหรับเล่นการพนันกันอย่างดุเดือดทำให้ผมสงสัยครับว่าจำนวนเงินที่เขาเล่นพนันกันนั้นมันจะมากน้อยสักเพียงใด
มุมมองของการพนันที่เนี่ยเล่นกันถูกกฎหมายเพราะทางเวทีเขาไปตีตั๋วมา วงเงินที่เล่นใช่ไหมครับแล้วแต่กรณี บุคคลหนึ่งบุคคลใดจะเล่นกันถ้า คนเล่นมากๆหน่อยก็เล่นมากตามกระแสเงินที่ว่า ตามระดับชั้นของคนว่า คนมีเงินเท่าไหร่คนมีตังค์มากหน่อยก็เล่นมากหน่อยแล้วแต่ความชอบของบุคคลที่จะเล่น ก็สมมติว่ารวมทั้งเวทีคนขนาดนี้ถ้าเป็นรายการใหญ่วงเงินก็น่าจะได้เสียกันเป็นล้านแต่ละบุคคล
ข้างหลังนี้นะครับคือพี่เสกสรรนะครับที่ขึ้นชกเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ชกเป็นยกที่สองนะครับจากที่สังเกตครับก็คือพละกำลังแล้วก็ประสิทธิภาพในการชกของพี่เสกสรรก็ไม่ได้ลดลงเลยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่เขาเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เขาหลังเกมครับแต่ตอนนี้ผมขอเชียร์พี่เสกสรรก่อนครับ เป็นไงบ้างครับพี่การชกวันนี้
ก็ออกมาแบบสมบูรณ์แบบก็ดีใจภูมิใจครับที่ทำหน้าที่สำเร็จ
วันนี้เราเต็มที่แล้วยัง
เต็มที่แล้วครับ
ทีนี้เราในความรู้สึกเราเนี่ยตอนนั้นที่โดนวางยากับวันนี้ที่ได้ชัยชนะกลับมาเรารู้สึกยังไงครับ
ก็วันนี้โดนวางยาก็รู้สึกเสียใจครับวันนี้ก็เริ่มได้กำลังใจมากขึ้นแล้วครับ ครับผมแล้วก็ได้กำลังใจจากแฟนมวยและแฟนคลับด้วยครับ
ส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราชนะในวันนี้พี่คิดว่าทางค่ายเนี่ยมีมาตรการในการในการดูแลนักมวยที่เพิ่มมากขึ้นแล้วทำให้เราชนะหรือเปล่าครับ
ก็ ใช่ครับมีส่วนเกี่ยวข้องเยอะมากครับก็ดูแลการรักษาแล้วก็การบำรุงอย่างนี้ครับแล้วก็การฟิตซ้อมครับ
โอเคครับ
ครับ
เอ และสิ่งที่เราเห็นในสนามเมื่อสักครู่นั่นก็คือความภาคภูมิใจของเราชาวไทยทุกคนมวยไทยถูกขนานนามว่าเป็นมรดกโลกแต่ในอีกด้านมุมหนึ่งมวยไทยกลับถูกมองว่าเป็นวงการแปดเปื้อนเพราะมีเรื่องของการพนันและการวางยามวยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ผลที่ เกิดการวางยาก็คือการเล่นการพนันเมื่อฝ่ายหนึ่งจ้องที่จะเอาเปรียบก็มีการโกงอย่างกรณีคู่ของเสกสรรเมื่อสักครู่เนี่ยสมมุตินะครับนี่เป็นการสมมุติว่าถ้าวางยาสำเร็จ กระแสการเล่นนี่ นับล้านบาทในสนามนี่มากกว่าล้านบาทนะฮะ
ในฐานะที่ผมสนับสนุน วงการมวยนะครับแล้วก็เป็นผู้ร่วมกับ จัดมวยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นมันมันมีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งมันทำให้คนเนี่ยมองภายนอกว่าวงการมวยเราเนี่ยมีเขาเรียกอะไร มีการพนันมีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะครับซึ่งเป็นผลกระทบอย่างมากกับกับวงการมวย
อันนี้กระทบแน่นอนเลยอันดับแรกก็คือเป็นการ ทำลายความนิยมความนิยมของมวยไทยจะเริ่มหาย ลำดับต่อมาเนี่ยคนที่เล่นการพนันอย่างบริสุทธิ์บังเอิญว่ามวยที่ตัวเองเล่นอยู่เนี่ย ไปแพ้เพราะถูกวางยามันก็คิดว่าวงการมวยเนี่ยเป็นวงการที่สกปรก ดังนั้นนะมวยตอนหลังนี่มันจะหายไปจากค่าความนิยมของคนรุ่นใหม่ๆเยอะ ในขณะที่ร่วงแล้วก็หายไม่อยากเข้ามาในปีละประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหตุว่า เป็นภัยอย่างมหันต์เลยสำหรับการวางยาการจ้างมวยล้มแล้วก็การจ้างกรรมการทำให้มวยมีปัญหาในแต่ละคู่
สำหรับคนที่คิดจะทำนี่ผมว่าอย่าเลยเพราะว่าวงการมวยเนี่ยมวยไทยเนี่ยมันเป็นสมบัติของชาติไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่การที่เรารักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมพวกมวยไทยอะไรเงี้ยนะครับมันจะให้ต่างชาติเห็นนะครับพอต่างชาติเจอข่าวเอ้ยเดี๋ยววางยาเดี๋ยวล้มมวยเดี๋ยวเนี้ยเขาก็จะไม่อยากเข้ามาดูนะครับซึ่งอันนี้ก็อยากฝากกันนะครับอยากให้ทุกคนนี่ช่วยร่วมมือกัน
และนี่ก็คือเรื่องราวที่เราอยากถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความงดงามที่แท้จริงของมวยไทยแต่จากความโลภของใครบางคนกลับสร้างผลกระทบและสร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการมวยไทยที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติแล้วเราจะยังให้เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นอีกหรือ